ไอ้บลู ไอ้บลูของฉันแกหายไปไหนไอ้บลู
ไปมีปัญหาอะไรกันอีกอะเกิดอะไรขึ้น
เงียบปาก
อะไรกันล่ะเนี่ยฮะเนี่ยคนเป็นห่วงนะเนี่ยแล้วทำไมพูดอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะอธิบายให้ฟังหน่อยดิมันเป็นยังไง
กอยบูกูหายนั่นสิมึงปล่อยไว้ทำไมอย่างนั้นนะฮะมึงรู้ไหมว่ามันบินหายไปน่ะแล้วทีนี้ทำยังไงล่ะมันคือนกที่กูรักมากที่สุดแต่ มึงกลับปล่อยมันแล้วมันก็จากกูไป แจ็คกี้มึงจำคำกูไว้ ว่าสิ่งที่มึงทำกูจะไม่ให้อภัยมึงเด็ดขาด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้บูเนี่ยพ่อเป็นคนเลี้ยงมันเองพ่อดูแลมันทุกอย่างผมไม่เคยยุ่งอะไรเกี่ยวกับมันเลยและอยู่ดีๆมันหายไปแล้วมันเป็นความผิดผมอย่างนั้นเหรอมันเป็นที่พ่อหรือเปล่าที่พ่อปล่อยมันอ่ะพ่อชอบให้มันเดินเล่นนี่บังคับให้มันวิ่งเหมือนคนแต่อย่าลืมดิว่ามันเป็นนกสัตว์ก็คือสัตว์ถ้ามันบินหายจากไปก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนั่นคือความที่พ่อไม่รู้พ่อเลี้ยงดูไม่ดีเองอย่ามาโทษผมอย่างนี้
ฉันก็แค่อยากให้มันเป็นเหมือนคนคนหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นนกแต่มันก็คือนกที่ฉันรักที่สุดและตอนนี้มันไปอยู่จากฉันแล้ว ฉันต้องการตัวมันคืนอยากได้มันคืนกลับมาไอ้บลู ฉันหามันทุกที่ทุกแห่งแล้วมันไม่อยู่มันหายไปไหนก็ไม่รู้ ฉันต้องการมันคืน
ผมจะไปช่วยอะไรได้ เฮ้ยจอร์ดี้นายพอที่จะ และนั่นแหละคือสาเหตุว่าทำไมมึงกับกูมันต่างกันแม่
โวกเวกโวยวายอะไรกันนักกันหนาเฮ้ยเจมส์แกเป็นบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ
คือมันไม่มีอะไรแม่ไอ้บลูหายแค่นั้นแหละฮะ ไอ้นกโง่ๆนั่นแหละเหรอฮะ มันก็แค่นกไม่ใช่เหรอ
โอ้ยมึงอย่าพูดอย่างนี้นะเว้ยอีชาติชนีมึงคิดว่ามันเป็นนกโง่ไงมันฉลาดจะตายเมื่อกี้มึงพูดว่าไงนะ โอ้มันคือ มันคือนกที่ฉลาดจะที่รักมันไม่ใช่นกโง่
เหมือนฉันจะไม่ได้ยินแบบนั้นนะ เฮ้ย มึงใครเนี่ย
นี่กูจะต้องแนะนำตัวให้พวกมึงรู้จักใช่ไหมว่ากูเป็นใครนะฮะ
กูถามว่ามึงใคร
โอเค ผมเคิร์ดผมแอบอยู่บ้านคุณมาได้สักพักแล้วแล้วก็ขโมยของบ้านคุณเอาไปขายเพื่อที่จะไปเอาไปเสพสมกับ จอร์ดี้ลูกคุณ
นี่นกตัวใหม่ นี่มันตัวอะไรเนี่ย นั่นนกนางนวลผมเลี้ยงมันเองอะแหละไปดูมันมานะเห็นว่ามันอ้วนดีมันน่ารักดีมันชื่อว่านวลนะหรือจะเรียกว่าแม่สีนวลก็ได้แต่เรียกนวลสั้นๆก็ได้นั่นแหละน่ารักมากมันอ้วนกินดีกินเก่งด้วยจะบอกให้หวังว่าจะแทนเอามาคอของพ่อได้นะเพราะว่าพันธุ์มาคอที่พ่ออยากได้นะมันหาไม่ได้แล้วตอนเนี้ยมันเป็นสัตว์ที่สงวนแล้วก็ต้องอยู่ในการคุ้มครองดูแลรักษาเพราะฉะนั้นเลี้ยงไอ้นวลไปนี่แหละให้เป็นเพื่อนยังไงพ่อก็รักนกมากกว่าลูกอยู่แล้วเชิญตามสบายครับท่าน ทำไมหน้ามึงกวนตีนจังวะฮะ กูไม่ไหวแล้ว มึงคิดว่ามึงจะแทนที่ลูกชายกูได้อย่างนั้นเหรอฮะ ไอ้บ้า โอ้มึงอยากจะลองดีกับกูอย่างนั้นเหรอฮะ เข้ามาสิเข้ามาเลยไอ้นกโง่ โอ้ชิบหายแล้ว